สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็มาอยู่กับแปลงต้นสัก แปลงสัก ที่บอกไปนะครับ มีเนื้อที่ 12 ไร่ ท้ายนี่ก็ น้ำค่อนข้างเยอะนะครับ ความชุ่มชื้นก็เละนะครับ ก็เลย ดันนะครับ ดันทำหัวคะนา เอาผ่านหน้าดันนะครับ ผ่านหน้าดันทำหัวคะนา เนี่ย แล้วก็ ปราบพื้นที่นะครับ ปราบให้มันค่อนข้างที่จะเสมอ เนี่ย แต่ก็จะเหลือข้างบนเนี่ยนะครับ ให้มัน slope ลงไปข้างล่าง เราจะไม่เสมอขนาดนั้นนะครับ ข้างบนก็จะสูงๆหน่อยนะครับ แล้วก็ ลงไปข้างล่าง slope ลงไปข้างล่างนะครับ แปลงนี้ก็ค่อนข้างได้แล้วนะครับ เดี๋ยวพอเผื่อเราทำข้าวโพดรอบหน้าเราก็จะได้นะครับ ข้าวโพดอาจจะ ตรงนี้อาจจะปลูกยกล่องอะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็สูบอัดน้ำ ก็ไม่รู้ในอนาคตนะครับ หรือจะทำข้าวต่อๆ ทำข้าวต่อไปก็แบบก็ไม่รู้นะครับ เหตุผลที่ทำไมถึงมาทำข้าวนะครับ ก็พื้นที่มันไม่เอื้อครับ แล้วก็สภาพอากาศ เมื่อกี้ก็ลงกระหน่ำมาเลยครับ กระหน่ำเนี่ยข้าวโพด ข้างล่างเลยนะครับ เนี่ยยังแฉะฉ่ำ กระหน่ำมาเลยครับ กระหน่ำแบบเยอะตกเยอะนะครับ เนี่ยน้ำเต็มนาเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะลง61นะครับก็ของ61 3 เดือน เอาข้าว3 เดือนก็พอครับ85 วันอะไรพวกนี้ ไม่ต้องเอาข้าวหนักเอาอะไรแล้วครับ เอาธรรมดานี่แหละนะครับ ส่วน ข้าวโพดก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ดีกว่า ข้าวโพดมันแกนเหลืองอยู่ข้างล่างได้ไม่ได้อะไรเลยนะครับ ไม่ได้เลยฟื้นก็ไม่ฟื้นอะไรเงี้ย แล้วมันก็แฉะฉ่ำอยู่ตลอด พอแฉะแล้วฉ่ำข้าวโพดมันก็ไม่ไปไหนครับ ถึงเราเอาไว้นะมันก็ไม่ได้อยู่ดี ยังไงก็ไม่ได้ครับ3 ไร่นี่ไม่ได้ถึงหมื่นหรอก ไม่ได้ถึงตันด้วยซ้ำนะครับ <coughs> ดูต้นข้าวโพดแล้วนะ ถ้าเกี่ยวไม่ได้ถึงตันด้วยซ้ำนะครับ ตันหนึ่งก็ 7,000 ถูกไหม ตันหนึ่ง 7,000 3 ไร่ถ้าเป็นข้าว3 ไร่ได้ไร่ละตันก็ ตันเท่าไหร่ตันละหมื่น มันก็ได้ 30,000 ถูกไหมอันนี้ก็ได้ 7,000 8,000 มันไม่คุ้มครับ ผมก็เลยโละทำนา นะครับ โลทำนาแต่ก็ต้องปราบครับผมก็ดัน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 ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะตอนที่ พื้นที่มันแย่กว่านี้นะครับ ดันจนดันไม่ได้แล้วอ่ะดันมันจนมันเป็นเลนจนดันไม่ไหวปุ๊บก็ทิ้งเอาไว้ 2-3 วันนะครับให้ดินมันมับให้ดินมันแข็งขึ้นนะครับ ปล่อยน้ำให้แห้งนะแล้วก็ดัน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 จนเนี่ยดันจนน้ำทั่วถึงทั้งแปลงทั้งอันเลยนะครับ มันมี2อันนะ อันนี้อันใหญ่นะครับ อันใหญ่ก็2ไร่2ไร่นะครับ อันนี้ก็ประมาณเนี่ย1ไร่นะครับ เนี่ยแล้วก็ดัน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 ข้างบนนี่ก็ดันลงไปดันลงไปดันลงไปนะครับ หัวคะน้าก็ดันรอบ2นะครับดันให้มันสูงมันใหญ่เข้าไว้นะครับ เดี๋ยวมันมีปัญหาอะไรมันจะได้ไม่มีปัญหานะครับเวลาเราน้ำใส่ เวลาเอาน้ำใส่ข้าวใส่อะไร มันจะได้ไม่รั่วไม่ซึมไม่เป็นอะไรนะครับ ไม่รั่วไม่ซึม ใส่น้ำไปก็ รั่วออกหมดก็ไม่มีประโยชน์นะครับ อ่ะนี่ก็เป็นตัวเลือกอีกอย่างหนึ่งนะครับในการแก้ปัญหา นอกจากที่เราจะฝืนมันไปต่อ ข้าวโพด พอข้าวโพดได้ระยะการให้น้ำนะครับข้าวโพดน้ำข้าวโพดก็จะลงมาที่นี่นะครับ น้ำข้าวโพดก็จะลงมาหาข้าวเรา ดีกว่ามันไหลก็มันไหลออกไปใช่ไหมเนี่ย มันก็จะเป็นที่กักตุนน้ำนะครับ ที่ตรงนี้ก็มีปัญหาอยู่นะครับเวลาข้าวข้างล่างนะครับข้าวข้างล่างเขาไม่อยากได้น้ำผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับหน้าร้อนหน้าอะไรเงี้ยเวลาเขาจะข้าวจะเกี่ยวนะครับ พอเวลาข้าวจะเกี่ยวเนี่ย เขาก็จะไม่ต้องการน้ำนะครับ จะไม่ต้องการน้ำ พอไม่ต้องการปุ๊บแต่ว่าข้างบนของเราอ่ะข้างบนข้าวโพดเราอ่ะต้องการน้ำไงครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ ต้องให้นะครับ ก็เลยนี่แหละประมาณนี้นะครับแต่ตอนนี้ก็คือ ทำข้าวโพดนะครับแล้วก็พอมีข้าวของเราเองนะครับ เอาไว้สำหรับเก็บกับ เก็บน้ำนะเป็นอ่างเก็บน้ำแล้วกัน ดีกว่าเราไปขุดสระครับอ่างเก็บน้ำ เวลาใครไม่ต้องน้ำไม่ต้องการน้ำเราให้น้ำข้าวโพดปุ๊บเรา เก็บในนาเลย นะนาเราเองไม่เกี่ยวของใครนะครับ ก็จะได้ไม่มีปัญหากับใคร นะ เนี่ยเดี๋ยวก็ทำหัวคะน้าออกมาแล้วก็ เดี๋ยวรอบหน้าก็พยายามทำให้แถวตรงนี้มันต่ำเข้าไว้นะครับแล้วก็น้ำไหลเข้านาไหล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 น้ำนาก็จะไม่ตีขึ้นไปนะครับ ถ้าน้ำมันเยอะเกินไปมันจะระบายออกไปครับตรงนู้นนะครับออกไปข้างล่าง มันก็จะล้นหัวคะน้าออกไปนะครับประมาณนี้เลย เนี่ยพาชม เพิ่งฝนตกเลยนะเพิ่งตกเมื่อกี้เลยครับ เพิ่งแบบกระหน่ำบึ้มบึ้มเลยครับ กระหน่ำแบบกระหน่ำเลย เมื่อเช้าก็ฉีดยาหญ้าไปนะครับไม่รู้จะอยู่หรือเปล่าแต่ก็ ไม่ได้ตั้งใจ ว่าจะให้มันอยู่กึกเลยไม่ได้ครับหญ้านะ ก็ให้มันสลบไปนะครับให้ข้าวโพดเขาฟื้นข้าวโพดเราฟื้นนะครับมีตรงนี้นะครับที่ไม่ค่อยดีนะข้าวโพดข้างล่างเนี่ยตรงนี้เนี่ย มีตรงนี้นะครับ มันรกผมปล่อยให้รกนะครับตรงกลางนะเนี่ยในตรงกลางข้างในเนี่ยมันรกอยู่ตรงแถวๆเนี้ยนะครับ แล้วก็หญ้าให้หมูเยอะเยอะเป็นพิเศษเลย ตรงไหนหญ้าให้หมูเยอะก็ไม่งามครับข้าวโพดไม่งาม เดี๋ยวรอบต่อไปเราก็จะเก็บร่องนะครับเก็บ ฉีดยาไล่นะครับไปเดี๋ยวพาไปชม เราก็ แก้ปัญหาประมาณนี้แหละครับ เราลองนึกสภาพว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ทำอะไรเลยนะครับ เราปล่อย มันก็จะเสียดายเวลา ถูกไหม อย่างเราทำข้าวโพดข้างล่างเราไม่ค่อยดี ทำยังไงนะครับ บางคนก็อาจจะหยอดยกล่องนะครับ ถ้าเขาสะดวกนะ ถ้าสะดวกก็ยกล่องได้นะครับ แต่เราต้องนึกสภาพนะครับยกล่องต้องเป็นน้ำหยดนะ ถ้ายกล่องแล้วสูบลาดนะครับ สูบลาดนะ ถ้าไม่มีฝนน้ำไม่พอครับ ถ้าระดับแบบนี้นะระดับพื้นที่แบบของผมเนี่ย คือหัวไร่ท้ายไร่มันสูงนะครับ ถ้าหยอดยกล่องเนี่ยน้ำไหลหมดเลยครับกักยังไงก็ไม่อยู่ครับ เนี่ยแหวหมูเยอะเป็นพิเศษเลยตรงนี้ครับเนี่ย เวิ้งตรงเนี้ย ข้าวโพดก็จะโตช้ากว่าชาวบ้านเขาเดี๋ยวก็ เอายาหญ้ามาซ้ำปุ๋ยเพิ่มนะครับ ถ้าเราหยอดยกล่องนะครับ เนี่ย โอเคแหละมันผ่านนะครับมันผ่านฝน แต่จากประสบการณ์นะครับถ้ายกล่องสูงเกินไปนะ ถ้ายกล่องไม่สูงก็ไม่มีประโยชน์ที่จะหนีฝนนะครับ แต่ถ้ายกล่องสูงนะครับ พอยกล่องสูงเสร็จเนี่ย เวลาเราให้น้ำเวลาฝนไม่มานะครับ เวลาฝนไม่มา ก็ ให้น้ำยากครับ โอเคแล้วมันให้ได้แล้ว แต่ว่าให้ข้าวโพดอิ่มอ่ะไม่ได้เลยครับอย่างสมมุติว่า เราหยอดยกล่องนะครับแต่เผอิญว่า ช่วงที่ฝนไม่มาคือช่วงที่เรากำลังติดฝัก ช่วงกำลังติดฝักนะครับ ผลปรากฏว่า ร้อนครับ ฝนไม่มีเลย น้ำไม่มีช่วยเลยนะครับ พอเราให้น้ำไปปุ๊บข้าวโพดไม่อิ่มครับ กินน้ำไม่อิ่ม ดูยังไง ข้าวโพดจะดูเศร้าๆนะครับข้าวโพดจะ ใบล่างตายนะครับ อาการขาดน้ำ อาการขาดน้ำนะครับอาการขาดน้ำก็จะเริ่ม นะครับ เขาก็จะเริ่มแสดงตัวว่า ฉันขาดน้ำนะไม่สดชื่นนะครับ เนี่ยอยู่กลางไร่ก็ตรงไหนที่มันฝักมันร่วงมาอะไรจากการเกี่ยวก็เนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นกระจุก แต่ถ้าเป็นหัวงานตรงนู้นก็โดนรถปั่นปั่นบ่อยนะครับมันก็จะกระจายนะ อ่ะกลับมาที่ อะไรครับ เวลาเรา ใส่น้ำไปปุ๊บ ร่องมันลึกอะนะครับร่องมันลึก พอร่องมันลึกเสร็จก็ เรียบร้อยครับ ความชื้นมันขึ้นไม่ถึงกกขึ้นไม่ถึงร่องนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครมีทุนนะครับแล้วก็ ระยะแปลงไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะไม่เกิน50เมตรก็ยกร่องก็ได้ครับวางน้ำหยดไปเลยจบ วางน้ำหยดกลางร่องเลยบนร่องเลยนะครับจบเลยอันนั้นนะครับ จะไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลยใส่ไปในสายก็ได้ครับใส่ยูเรียใส่อะไรแล้วก็รองพื้น ปุ๋ยสูตรหนักๆหน่อยนะครับจบนะ อันนั้นน่ะแก้ปัญหาได้ดีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าทำแบบผม ก็ต้องมีระดับที่ที่มัน สูงหน่อยนะครับ ถ้าเป็นพื้นที่ราบก็ต้องยกร่องอยู่แล้วนะครับหน้านี้นะ เนี่ยคุณดูแห้วหมูดิ ทั้งแปลงอ่ะ ไม่รู้มาจากไหนนะครับ ทั้งที่รอบก่อนก็ไม่ค่อยจะมีนะรอบนี้เยอะมากเลย มีรอบที่แล้วนะครับรอบที่แล้วก็ ไม่ได้เยอะขนาดนี้ครับ เนี่ยโดนยาไปแล้วนะยังไม่สลบยังไม่สลด <laughs> เดี๋ยวก็ไล่ล่องเอานะครับ พูดถึงยกล่องนะครับมันมีข้อดีครับแต่ข้อเสียมันเยอะกว่าผมก็เลยไม่ได้เลือกที่จะหยอดนะครับแต่ก็มีเดี๋ยวมีแปลงให้ดูนะครับ10ประมาณ5ไร่ วางน้ำหยด ประมาณนั้นนะครับแปลงข้างถนนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันจะได้ยังไง นะ แล้วก็แต่ละแปลงทุกแปลงก็จะประมาณนี้หมดเลยนะครับ เนี่ยนี่ฝนตกหนักๆเลยนะ ตกแบบตกหนักอะประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงครับ น้ำไม่มีขังเลยนะครับมาดูน้ำไม่มีขังเลยนะ มันไหลออกหมดนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า เราต้องคิดอนาคตเยอะๆสักหน่อยนะครับหน้าฝนนะ ถ้าหน้าร้อนหน้าหนาวปลูกไงก็ปลูกได้ครับมีน้ำก็ปลูกได้หมดจะปลูกช่วงไหนก็ได้นะครับถ้าไม่มีฝน แต่ถ้ามันมีฝนมาเอี่ยวแล้วเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าในอนาคตมันเป็นยังไง เพราะ ข้าวโพดมันไม่เหมือนข้าว ข้าวเขา ได้น้ำก็โตเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้น้ำหญ้าก็รกเท่านั้นเอง แต่ถ้าเป็นข้าวโพดได้น้ำมากก็ไม่ดีนะครับ ไม่มีน้ำให้เลยก็ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูกันให้ดีนะครับ เนี่ยดูดิครับ หญ้าแห้วหมูเดินยันหัวไร่ท้ายไร่มีทุกแถวอะนะครับ บอกเลยมีทุกแถว อ่ะ นะครับ นี่ประมาณนี้เลย เดี๋ยวมาดูกันครับว่า9ไร่จะได้เท่าไหร่ยังไงนะครับ หรือว่า มันจะงามขนาดไหนนะครับ มันจะ ฟื้นหรือไม่ ฟื้นไปมากกว่านี้ หรือมันจะสลบเหมือนเดิมก็ติดตามตอนต่อไปแล้วกันครับ ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะครับ